นี่คือบุคคลที่โลกสรรเสริญว่าเขาคือวิงแบ็กที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเท่าที่โลกเคยมีมา ช่วงเวลาค้าแข้งที่ยาวนาน ประสบความสำเร็จมากมายกับโรม่า มิลาน และบราซิล ความเป็นผู้นำระดับสูง ความทุ่มเทระดับเกินขีดจำกัด เติมเกมรุกสุดมัน คุณสมบัติระดับนี้เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคาฟูตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตำนานแบ็กคนอึดโคตรมหากาฬมาร์กอส คาฟู ย้อนกลับไปเมื่อ 16 ปีก่อน คือวันที่มาร์กอส คาฟูแขวนสตั๊ดโดยที่ทีมสุดท้ายที่เขาค้าแข้งให้คือเอซีมิลาน ตอนนั้นเขา 38 ปีแล้วคว้าแชมป์มาแล้วมากมายในชีวิตค้าแข้งก็จริง แต่การอยู่กับมิลานในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ทำให้เขาได้เติมเต็มความยิ่งใหญ่ ให้เขาได้สัมผัสกับถ้วยแชมป์ยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและสโมสรโลก เป็นเส้นทางค้าแข้งที่แสนยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบในท้ายที่สุด ความยิ่งใหญ่เหล่านั้นเริ่มต้นที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งในเขตยาดิมไอลีน เขตยากจนในเซาเปาโล ในประเทศบราซิลครับ คาฟูเป็นหนึ่งในลูก 6 คน เขาเติบโตขึ้นมากับฟุตบอลตามท้องถนน ฟุตบอลคือกีฬาที่บูมมากๆในบราซิล มันพีคขั้นสุด ช่วงเวลาที่เขาเกิดจนเริ่มรู้ความใครๆก็เล่นฟุตบอล นั่นเพราะเขาเกิดในปี 1970 ปีที่ฟุตบอลโลกแข่งกันที่เม็กซิโก ทีมบราซิลมีทั้งเปเล่ แจซินโย ริเวลิโน และคาร์ลอส อาเบโต สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลกสมัยที่ 3 ได้ คาฟูจึงเติบโตมาด้วยความหลงใหลในเกมลูกหนัง เขาเริ่มต้นกับทีมเล็กๆในท้องถิ่นอย่างนาซีองนาว จากนั้นก็มาอยู่กับโปรตุกีซ่า เขาใช้เวลาอยู่หลายปีกว่าจะได้รับการยอมรับจากทีมใหญ่ในบ้านเกิดอย่างซาเปาโล ก็ต้องรอถึงปี 1988 ซึ่งเขาก็อายุ 18 ปีแล้ว แต่มันก็ไม่ได้สายเกินไป เพราะเขาได้รับโอกาสแทบจะทันที โดยที่กุนซือในเวลานั้นคือเตเลซานตาน่าได้เห็นแววแล้วจับเขาเปลี่ยนตำแหน่งจากมิดฟิลด์ริมเส้นทางฝั่งขวามาเล่นเป็นแบ็คขวา และนั่นกลายเป็นจุดประกายให้เขารู้จักกับตัวเอง จนกลายเป็นตำนานในเวลาต่อมาเขาเป็นตัวหลักให้กับทีมตั้งแต่อายุ 20 ปี ช่วงนั้นเขาก็เริ่มได้รับโอกาสกับทีมชาติชุดใหญ่แล้ว มีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์โคปาลิเบร์ตาโดเรส 2 สมัยซ้อนในปี 1992 และปี 1993 ซึ่งผลงานนั้นทำให้เขาได้โอกาสติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลโลกในปี 94 ที่สหรัฐอเมริกาด้วย แต่สถานะของเขาก็ไม่ต่างจากโรนัลโด R9 ในตอนนั้นครับ ที่ติดทีมไปในฐานะนักเตะอนาคตไกล แต่ไม่มีโอกาสได้ลงเล่น เพราะว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับอิตาลี จอร์จินโญ่แบ็คขวาตัวจริงได้รับบาดเจ็บหลังเวลาผ่านไปแค่ 21 นาทีทำให้คาฟูได้โอกาสลงสนาม และความสามารถของเขาก็ช่วยทีมได้ด้วยวินัยและความนิ่งที่เกินอายุ สามารถเล่นเกมรับไม่ให้อิตาลีเจาะได้ตลอด 120 นาที สุดท้ายบราซิลชนะในการดวลจุดโทษ คาฟูจึงมีส่วนในการช่วยทีมคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 4 เป็นสมัยแรกของเขาเอง มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เลย ตอนโค้ชมองมาที่ม้านั่งสำรอง แล้วบอกผมว่าจะต้องลง อารมณ์มากมายก็ถาโถมเข้ามา นักเตะในสนามเครื่องร้อนกันแล้ว ทุกคนเคลื่อนที่กันเร็วมาก แต่เป็นคุณที่ต้องลงสนามในจังหวะเกมแบบนั้น มันเหมือนเรากำลังช้าเป็นเต่าเลยเมื่อเทียบกับคู่แข่ง หลังจากนั้นครับในช่วงฤดูหนาวคาฟูได้ย้ายไปเล่นให้กับเรอัลซาราโกซาในสเปน เขาเป็นตัวหลักให้กับทีม แต่มาบาดเจ็บในช่วงท้ายซีซั่นทำให้พลาดไม่ได้ลงสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศคัพวินเนอร์คัพที่เจอกับอาร์เซนอลซึ่งวันนั้นทีมชนะทำให้เขาได้เกียรติประวัติแรกในยุโรปมาครอง แต่ก็อยู่กันแค่ครึ่งซีซั่นเขาก็ย้ายกลับบราซิล ตอนแรกอยู่กับจูเวนตูเด้แล้วก็ย้ายไปพาเมรัสแล้วก็กลับไปยุโรปอีกครั้ง คราวนี้เขาพร้อมมากขึ้น จุดหมายคืออิตาลีเป็นโรม่าที่ดึงเขาไปเสริมทัพในปี 1997 การไปอยู่กับโรม่าเป็นเวทีที่เหมาะสมให้เขาได้แสดงศักยภาพให้โลกได้เห็นว่าเขาเป็นแบ็คที่ดีขนาดไหน การเล่นของเขาเหมือนกับรถไฟสายด่วนวิ่งไต่ริมเส้นเดี๋ยวขึ้นไปเติมเกมรุกเดี๋ยวลงมาเสริมเกมรับด้วยพลังงานที่เหลือล้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยพูดเปรียบคาฟูว่าเหมือนคนที่มีหัวใจ2ดวงเพราะเขาไม่รู้จักคำว่าเหนื่อยมันทำให้การเล่นของเขาทุกๆ play ทรงประสิทธิภาพไม่มีการล้ามาเกี่ยวข้องนั่นคือจุดเด่นที่สุดของเขาแต่ทักษะต่างๆการเลี้ยงบอลความเร็วเปิดบอลหรือเข้าสกัดเขาก็ไม่ได้ด้อยเลยแถมยังเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงและมีวินัยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆได้ในปี 1998 คาฟูจบฤดูกาลด้วยการพาโรม่าคว้าที่ 4 แล้วเดินทางไปร่วมทีมชาติบราซิลเล่นฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสเขาเป็นแบ็คขวาตัวจริงในทัวร์นาเมนต์นี้ทัพแซมบ้าทำผลงานได้สุดโหดจนคนมองว่าจะคว้าแชมป์โลกได้แน่นอนจนถึงนัดชิงชนะเลิศที่ต้องเจอกับฝรั่งเศสก็เล่นกันไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็นสุดท้ายก็พลาดเป็นแค่รองแชมป์เท่านั้นคาฟูกลับมาอิตาลีและมุ่งมั่นกับโรม่าต่อจนกระทั่งปี 2001 ภายใต้การทำทีมของฟาบิโอ คาเปโลคาฟูเป็นหนึ่งในทีมที่พาโรม่าคว้าแชมป์ซีเรียอาได้ในช่วงเวลานั้นเขาคือแบ็คเบอร์หนึ่งของโลกก็พอจะพูดได้ครับจนปีต่อมาในปี 2002 เขากลับไปฟุตบอลโลกอีกครั้งในฐานะกัปตันทีมและความอัดอั้นตันใจทุกอย่างที่แพ้ในปี 98 ก็ระเบิดออกมาพวกเขาคว่ำเยอรมันในนัดชิงชนะเลิศคาฟูบันทึกสถิติเป็นนักเตะที่เล่นในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกได้ถึง 3 ครั้งและเป็นแชมป์ 2 สมัยมีนักเตะน้อยคนที่จะทำได้แบบนี้เขาอยู่กับโรม่าจนอายุ 33 ปีแต่ความสำเร็จที่มีก็แค่แชมป์ซีเรียอาสมัยเดียวนั่นทำให้เขาต้องการความสำเร็จมากกว่านี้เขาคว้าแชมป์โลกมาแล้ว 2 สมัยแชมป์โคปาอเมริกาอีก 2 สมัยแชมป์ลีกในบราซิลก็เป็นมาแล้วแชมป์ลีกในอิตาลีก็เป็นมาแล้วหรือแชมป์ยุโรปถ้วยรองอย่างคัพวินเนอร์คัพก็เคยเป็นเหมือนกันแต่มันมีถ้วยหนึ่งที่เขายังไม่เคยสัมผัสนั่นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาต้องการเติมเต็มเกียรติยศความสำเร็จในการมาค้าแข้งในยุโรปพอนี่ก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของเขาแล้วตอนนั้นเขาได้รับการติดต่อจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสด้วยแต่เมื่อมิลานเข้ามาอยู่ในเกมมันก็ตัดสินใจได้ไม่ยากมิลานเพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปหมาดๆในปี 2003 คาฟูจึงเลือกซานซิโร่เป็นรังเหย้าที่ต่อไปของเขาเป้าหมายเดียวคือการเติมเต็มเกียรติประวัติให้ครบสมบูรณ์เขาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมมิลานอาจจะมีจำนวนนัดในลีกที่น้อยลงไปบ้างตามอายุแต่ประสบการณ์ที่เขามีก็ยังช่วยทีมได้เต็มที่เขาเป็นหนึ่งในแผง back four ที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดชุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมิลานมีคาฟูยืนขวาเปาโลมาดินี่ยืนซ้ายอเล็กซานโดเนต้าและอเล็กซานโดคอสตาคูตายืนคู่กันตรงกลางและเพียงแค่ซีซั่นแรกในปี 2003-2004 คาฟูก็เป็นแชมป์ลีกได้ทันทีเป็นสมัยที่ 2 ของตัวเขาเองจนถึงฤดูกาล 2004-2005 มิลานแข็งแกร่งขึ้นมากตั้งแต่กองหลังยันกองหน้าทั้ง 11 คนอยู่ในระดับซุปเปอร์สตาร์และมันเหมือนฝันที่ปีศาจแดงดำเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จคู่ต่อสู้ในเกมนั้นคือลิเวอร์พูลของราฟาเอลเบนิเตสสังเวียนคืออิสตันบูลตุรกีพวกเขาเริ่มต้นได้อย่างสวยงามเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมและนำห่างถึง 3-0 ในครึ่งแรกแต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็พลิกเป็นตำนานอย่างที่เรารู้กันลิเวอร์พูลตีเสมอ 3-3 ในครึ่งหลังแล้วไปชนะดวลจุดโทษคาฟูพลาดแชมป์ที่หวังไว้แค่เพียงเอื้อมมืออย่างน่าเจ็บใจเขาแทบจะหมดความหวังไปแล้วเขาอายุปาเข้าไป 35 ปีแล้ว โอกาสแบบนี้จะมีมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่ยังเหลืออยู่ ร่างกายก็ยังไหว เขาวินัยและการดูแลตัวเองที่ยอดเยี่ยม นักเตะมิลานยุคนั้นอายุเกินเลข 3 กันหลายคน แต่ก็ยังเล่นได้ในระดับสูง คาฟูไม่ต้องรอนานเพื่อล้างแค้น เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น ในปี 2007 มิลานก็เข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้ง และเหมือนเขียนบทมาให้คู่แข่งในนัดนั้นก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูล สังเวียนคราวนี้เปลี่ยนเป็นที่กรุงเอเธนในประเทศกรีซ คาร์โล อันเชลติแก้มือกับราฟาเอล เบนิเตสอีกครั้ง และคราวนี้ก็เป็นทีของมิลานบ้างครับ 2 ประตูจากฟิลิปโป อินซากิเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ แม้ว่าเดิร์กเขาจะยิงไล่มาในนาทีที่ 89 แต่คราวนี้ไม่มีปาฏิหาริย์แล้ว มิลานล้างแค้นและเป็นแชมป์ได้สำเร็จ น่าเสียดายที่แบ็คขวาวันนั้นคือมัสซิโม ออดโด และคาฟูมีชื่อแค่เป็นสำรอง แต่นั่นไม่สำคัญครับ เขามาที่นี่และประสบความสำเร็จในฐานะทีม เขาเป็นนักเตะสำคัญของเรา แม้ว่าจะไม่ได้ลงในวันนี้ เขาแสดงความเป็นมืออาชีพออกมา ในห้องแต่งตัว เขาให้คำแนะนำกับทุกคน เป็นรุ่นพี่ที่ดี ทุกคนในทีมต่างก็รักเขา และเคารพเขาในระดับเดียวกันกับมาดินี่เลยทีเดียว นั่นคือคำบอกเล่าถึงบทบาทของคาฟูจากปากอันเชลติ หลังจบฤดูกาลเขาได้สัญญาฉบับใหม่ ยืดเวลาค้าแข้งไปอีก1ปี เพื่อไปคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลกเพิ่มเติมให้กับตัวเขาเอง แล้วก็จบอาชีพการค้าแข้งไปอย่างงดงาม หากคุณอยากจะหาตัวอย่างนักฟุตบอลที่ดีสักคนครับไม่ต้องมองไปที่ไหนเลยครับคาฟูคือหนึ่งในนั้น ไม่เคยมีเรื่องเสียหาย ขนาดโดนตั้งข้อหา คดีพาสปอร์ตปลอม ร่วมกันกับนักเตะบราซิลในซีรีส์อาหลายคน แต่นักเตะดังมากมายโดนแบนในตอนนั้น แต่คาฟูเขาก็ไม่มีความผิดเลย เขามีวินัยยอดเยี่ยม รักษาตัวเองมาตลอดจนค้าแข้งได้อย่างยาวนาน ความเป็นผู้นำของเขาน่ายกย่อง หรือหากคุณอยากมีวิธีการเล่นเป็นแบ็คขวาที่ดี คาฟูก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกนั่นแหละครับ ขอแค่คุณรักษาความฟิต ขยันวิ่งเพื่อทีม วิธีการไม่ต้องหวือหวา เติมแบบขึ้นสุดลงสุด เปิดบอลให้แม่น เกมรับให้แน่น ไม่ต้องวิเศษเลิศเลอ มันก็ดีพอที่จะทำให้ยืนระยะในเกมระดับสูงได้ สิ่งเหล่านี้คือคาฟู นักเตะที่ใครๆต่างก็ยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาคือหนึ่งในแบ็คที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอล ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ